สวัสดีครับ สวัสดีชาว Together with CHOKEY อีกหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นครั้งที่ผมทำตามความฝันผมนะครับ เนื่องจากได้เจ้าหมูแดงมาเนี่ยหรือมอเตอร์ไซคันนี้ของผมมาเนี่ยเป็นเวลา สาม ปีถึง สี่ ปีแล้ว เพิ่งวิ่งไป หนึ่งพันห้าร้อย โลนะครับ ถ้าเป็นสมัยเรียนเนี่ยก็คงต้องไปกันเป็นหมื่นโลแล้วนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนื่องด้วยเรามีงาน มีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ที่ทำให้เราไม่มีเวลาที่จะเดินทางไปเที่ยวได้ และวันนี้นะครับผมมีเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านคือพี่โอนะครับ ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับ ที่มาขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ยังจุดหมายของเราที่เขาใหญ่นะครับ ให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายของเรา และก็ทำสำเร็จด้วยนะครับหลังจากที่เราถึงเขาใหญ่แล้วนะครับ เราก็แวะไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆเป้าหมายจุดหมายของผมเนี่ย พอขึ้นมาเขาใหญ่เนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่อยากเห็นก็คือ อยากเห็นพี่ด้วนพี่ช้างใหญ่ หรือว่าพี่งาทองอะไรประมาณนี้นะครับ อยากดูอยู่ไกลๆเพื่อได้ส่องเขานะครับ ก็มีโอกาสถามกับทางเพื่อนที่มาด้วยกันก็คือทางพี่โอก็สุดท้ายได้เห็นแค่ขี้ช้างนะครับ จริงๆนะครับ ระหว่างทางแล้วเนี่ยมีอะไรให้ดูมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือว่าเป็นลิง หรือว่าเป็น บรรดาสัตว์ป่าบางชนิดนะครับ อย่างตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยสวยมากๆ มีน้ำเป็นสีเขียวด้วยนะครับ ตอนที่ผมไปถึงเนี่ยมันแดดแก่มากๆแล้ว สัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้ลงมา ให้เราได้เห็นนะครับ แต่ก็ยังได้ชื่นชมธรรมชาติ แม้แดดจะแรงนะครับ วันนี้แต่อากาศเย็นเรื่อยๆเลย ทำให้พวกเราได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์กันอย่างสนุกสนานครับ
หากเธอล้ม จะคุกคานเราจะ
จากจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมขับรถมาแล้วมาเจอวิวที่สวยมาก แต่ขาดอย่างเดียวนะครับ ก็คือ มีเสาไฟที่ระยงระยางอยู่ถ้าตัดตรงนี้ออกไป หรือว่าเอาลงดินได้เนี่ยโอ้โห ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่า วิวเนี่ยมองเห็นเมืองแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ
และแล้วผมก็มาถึงเป้าหมายที่สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้คือการมา meeting กับบรรดาเพื่อนๆของผมนะครับ ที่เราจะ meeting กันทุกๆปีครับ
ก่อนนี้รีวิวห้องพักครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องแบบ ห้องเหมือนห้องโถงเล็กๆ แต่ว่าก็ โอเคครับ ห้องดีมาก สะอาดนะครับ สะอาดมากเลย มีตู้เย็น ส่วนของฝั่งห้องนอนนะครับ นี่เลย คือดีไซน์ถือว่า มินิมอลนะครับ แล้วก็โอเคด้วย หมอนผ้า สะอาดนะครับ สะอาดทั้งหมดเลย มี ฉากกั้นระหว่างห้องด้านหน้าที่มีทีวีกับห้องนอน สำหรับใครที่มาเป็นคู่ ก็สามารถที่จะ อยู่ข้างหน้านี้ได้นะครับ ก็คือดูทีวี คนนอนคนก็นอนอยู่นี่ มารีวิวห้องน้ำกัน แต่ว่าเดี๋ยวข้างข้างข้างหลังบ้านขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ นี่หลังบ้านสามารถที่จะตาก ผ้าตากอะไรได้ นี่ นี่เลยครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ในส่วนของห้องน้ำขออนุญาต ถามว่า เริ่มเลยไหมก็คงแบบธรรมดาตรงนี้เป็นส่วนรองชักโครก แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของฉากกั้นที่มันเป็นฝ้าเพื่อที่จะอาบน้ำได้นะครับ
ไม่เป็นเป็นสีขาวไอ้ที่ไอ้ที่เขามาคุยอ่ะที่
นี่โดนยัง
ยัง
ยัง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  ยัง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  ยังอะไรอะอะไรอะ
ไปรื้อเขาออกมา
อันนี้อันอันนี้อย่าเอาเอาออกไปนะ
ไม่ต้องวนนะรอบเดียวพอนะ
ใจไว้ หากเธอล้ม จะคุกคานเราจะผ่านมันไป แบกเป้ขึ้นด้วยใจ ก้าวต่อ
ดูจากดูจากมือนะ แล้วก็เทียบกับเทียบกับชิ้นเนื้อนะโคตรใหญ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยได้เลย มันจะเหนียวเหนียวเคี้ยวเคี้ยวหน่อยยี่ห้อนี้เอาลงมา
พาพาพาแต่พาพาพาอ่าทีเดียว ไปนู่นเดิมดิพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เมาเลยพอเลยพอเลยพอเลย
เมาตอนเดินวนกันเลยนี่แหละ
หมุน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 อ้าว
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ย นั่นแหละ เนี่ยแหละ enjoy enjoy คิวต้องมี ไอ้รถไฟ
ใครไอ้จอยอ่ะ
ไอ้จอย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 
ใช่ไม่ใช่ซอยกูไม่รู้จัก
บอกเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้จัก ใครจอยใคร มึงจะรู้ไปทำไม มึงไม่ต้องรู้
เอาไอ้จอยกัน
มึงไม่ต้องรู้
เอา โลกเราวันนี้
อ้าว
ชอบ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 
วัน
กูชอบแบบเมื่อกี้
ดูหน้าดูหน้า
สวย สวยไป
ดึงให้ดึงให้
นิว ให้แบบปาก
มันดึงไอ้เหี้ยมันดึง
ต้องดึงหน้าหน่อย
ดึงได้เลย
โอ้โหนายไอซ์ก็มา
โอ้โหสัตว์โคตรเซเลบไอ้เหี้ยดูกล้องดิ ดูกล้องดิสัตว์อย่างเซเลบสามตัวไอ้เหี้ย
โอ้โห
ผมเชื่อว่านะครับวันนี้นะครับ ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับ ต่างคนต่างมาจากที่ไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดอุบลเอยหรือว่าแม้กระทั่งระยองเอยนะครับ มารวมตัวกันที่นี่ ส่วนผมกับทางพี่โอเองเนี่ยก็มาจากสมุทรปราการและรังสิตนะครับ ก็ใช้มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะพิชิตเขาใหญ่ตามใจฝันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาพบเจอเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ เราอยู่ด้วยกันสองคืนเต็มๆ และมีความสุขในการร่วมกันกินดื่ม และก็สนุกสนานในการเต้นรำและก็ร้องเพลง นะครับ ต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ใน ค่ำคืนแห่งความสุขพร้อมด้วยพี่ที่ไม่ได้มาด้วยนะครับเช่นพี่แดนนะครับ เป็นพี่ที่น่ารักของเรา
แสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินดวงดาวไม่มีทางให้ถึงดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาว เมื่อเวลาส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้งาม